สวัสดีค่ะ พบกับช่องเจ๊อ๋อย หอยใหญ่นะคะ มื้อนี้พาพี่น้องป้องปายมา คาเฟ่แถวบ้าน Garden Scene มอไซค์คู่ใจ มาคาเฟ่ใกล้บ้านนะจ๊ะ Garden Scene จ้า มาหาอหย่างกินเย็นๆล่ะพี่น้องป้องปายเข้า
นี่
บาร์น้ำ
สั่งพิซซ่าสั่งพิซซ่าว่าสิกินเบิด
อันนี้จะเป็นที่สั่งเครื่องดื่ม อันนี้พามาเบิงเนี่ยนี่พามาเลาะ เลาะเลยค่ะ
ต้องเปิดยังไงไม่บอก
ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้พามาชมบรรยากาศนะคะ จะเป็นออกสวนสวนป่าๆนะคะ ปกติจะเป็นร้านอาหารคาเฟ่แล้วก็สถานที่จัดงานแต่งงาน อยู่ใกล้ใกล้บ้านเองจ้ะ ขี่รถมา ขี่มอเตอร์ไซค์มา2 นาทีนี่แหละ เนี่ยจ้ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ งามบ่จ๊ะ มีมุมน้ำตกด้วยนะ เลิศบ่พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นแต่ละโต๊ะแต่ละโต๊ะด้านในนะจ๊ะ แต่วันนี้สิพามาเบิงพวกที่มักเป็น private นะคะ พวกที่จองห้องประชุม อันนี้ส่วนมากเขาก็จะจัดงานแต่งงานในห้องนี้ ตั้งจะออยหอยใหญ่กับมาในห้องนี้ อันนี้สำหรับคนที่มาเป็นกลุ่มเป็นคณะก็จะเป็นห้องนี้ค่ะ ห้องเล็กลงไป บรรยากาศอบอุ่นนะคะ สวยงามตามท้องเรื่อง อันนี้ก็เป็นมุมน้ำตก จ้ะมีการปล่อยหมอกพอดีพี่น้องเห็นบ่เห็นหมอกบ่
ตั้งเหรอ
สวยค่ะ สวย นี่ค่ะ เป็นมุม จัดซุ้มให้ เรียบร้อยอุ้ยสุดยอดเลยคุณอาคนสวย อยากนั่งโต๊ะไหนคะ เลือกเลยค่ะ
เนี่ยนั่งเนี่ย
นั่งนี่เหรอ
นั่งไหม
พามาเบิงพี่น้อง พามาดูทุ่งนา งามปะคะ เนาะ มีคาเฟ่ใกล้บ้าน สวยงามตามท้องเรื่อง นี่ก็จะเป็นมุมชิงช้า เจอเหือไง มักทุ่งนาเนี่ยแหละพี่น้องป้องไป สวยไหม สวยเนาะ เออ เดี๋ยวไปดูอาหารว่ามีอะไรน่ากินพายางเลาะ แต่ละตัวน่ารักน่ารักพี่น้องดู ตรงนั้นก็สวยนะ ตรงนั้นก็สวย ดู
อ๋อเหรอ
มาตอนค่ำๆเบิงพี่น้อง
เอา
อันนี้เห็นชายเล็ก
มานั่งได้ไหมอ่ะ
เอาก็นั่งไปแล้วแม่ลูก ลูกก็นั่งไปแล้วแม่
ไม่เขาไม่ได้เขาอนุญาตหรือเปล่า
สวยบ่พี่น้อง ป้าเจ๊อ๋อยขึ้นมากแท้บรรยากาศ
ไม่มาสร้างบ้านตรงนี้ดิ
ทุ่งนาโคตรเขียวสวยงามตามท้องเรื่อง เฮ้ย
สีเหลือง
ชื่นใจเนาะวันหยุดเรามาเจออะไรแบบนี้ อยู่ใกล้ๆบ้านเลยจ้ะ ขี่มอเตอร์ไซค์มา2 นาที
2 นาทีเหรอ
จ้ะ
นี่เราก็มา
นี่ละค่ะเมนูค่ะ ของชายงามของคุณแม่เบิ่งอาหารหน้าตาดีดีเลยค่ะ เหมือนเจ๊อ๋อยหอยใหญ่เลย อันนี้ของคุณสา อันนี้ล่ะคะของคุณลูก ส่วนอันนี้ของคุณแม่ตามเดิม ทำไมอาสวยแบบนี้
ไม่เห็นอาหารเหรอ
อารู้ไหมคลิปนี้แม่จะไปแบล็กเมย์แม่จะได้เงินมากินข้าวอีกมื้อนึง อาหารน่ากินมากเลยพี่น้องป้องไปป้าแต่แซ่บเนาะ อันนี้น่ะดูดูดูสีสันก็โอเค แต่ที่สำคัญอีแม่แพนมาด้านนี้คุณอาคุณหลานกระทายรูปไปแต่อีแม่นี่แม่
ไม่รู้ พูดภาษากล้องไม่เป็น
พอใจหลายสีเขียวงาม โอ้ยความสุขของอีแม่
สอง
ความสุขของอีแม่
แม่แม่กำลังผิด
มาเลยค่ะพบกับช่องเจ๊อ๋อยหอยใหญ่สวัสดีค่ะ มื้อนี้พี่น้องป้องปายอารมณ์ขี้คร้านเฮ็ดกับข้าว
ถ่ายวิดีโอให้เฉย
ออกมากินข้าวนอกบ้านบ่แม่นข้าวนอกบ้านดอกค่ะ อาหารว่างข้าวก็คือสิแม่นหมูกระทะตามเคย เป็นไฟ
หนึ่งสอง
เรานัวหัวม่วนตามประสาเนาะพี่น้อง วันหยุดพาครอบครัวมาเที่ยวมาเล่น ไปไสบ่ได้เด้เนาะ อยู่ทำหมู่นี่ล่ะเมาะๆแมะๆมีความสุข
ๆต้องไปให้อาหารหมีก่อนเนาะ
อาหารก็อร่อย เออแซ่บตีผู้อื่นก็บ่ได้ตามบรรยากาศค่ะ
พ่อหลงร้านได้เลย
กำลังสิค่ำเปิดไฟเบิ่งเบิ่งพี่น้องเจ๊อ๋อยหอยใหญ่งึดหลายมากหลายเฮ็ดจั่งใดฮึเฮาสิมีแต่คาเฟแบบนี้เขียวๆแบบนี้ คิดถึงแม่ป้าให้ แม่ป้าข้อยคิดฮอดเจ้า <laughs> นี่ล่ะจ้าเมนูเฮามา สั่งกรุบกริบกรุบกริบ กุ้งเช่นปลา
เชื่อ
เออเออเออพอแค่นั้นเราก็พอ
จานปริศนา
พิซซ่าหน้าฮาวเอียน
จานปริศนา
ไม่
คาโบนาร่า
โอเค
มีมือก็ตักเอง
ละจ้า มามากินเลยจ้า มาละจ้าพี่น้องอดทนบ่ไหวหิวข้าวละจ้า กินแบบกรุบกริบกรุบกริบเนาะกรุบกริบกรุบกริบโอ้โหพิซซ่าปานเด็กน้อยพี่น้องมีลูกเป็นเด็กน้อยเด้ก็ต้องนำกันล่ะวะ กินแต่เมาะๆแมะๆกรุบกริบกรุบกริบใช้มือนะคะ ใช้มือ ปกติเขาเจ้าก็ใช้มือเดะอร่อยฮ้อนอร่อยค่ะ อร่อยทำตัวธรรมชาติเลยลูก กินตามธรรมชาตินี่แหละ
กินตามธรรมชาติ มันกินได้นะ อร่อย
อาจสิมีผู้ใดกวนๆแหน่ก็ได้เด้อพี่น้อง อาจได้ยินก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง
ข้าวนี้ข้าวบานเลยนะเจอข้าวบาน
เผ็ด
อิ่มอ่ะค่อยมา
<laughs>
อะไรมันเป็นอะไร
มันนานเพราะอะไรล่ะ
อะไรนะ
มันนานจัง
ว้าว
<chuckles> ไม่สงสารอาเหรอ
อืม
<chuckles> เอาเดี๋ยวให้อาสิ
ก็ปกติดีนี่
อากับหลานหยอกกัน มากับนั่ง
อาก็แขนสั่นขาสั่นก็บ่คือโตเนาะผู้สูงผู้หล่อ
ดูแล้ว
อืมก็แกล้งอาคักเนาะเบิ่งแหน่เปหยัง
ไม่ได้เก่งนะ ดูนั่นสิ
คือบ่พี่น้อง
นางงามประจำ
ไม่กินเหรอคะแม่
ทำน้อยมากินได้นี่แหละ
หือ
ไปน้ำได้หรือสั่งอะไรแบบเนี้ย
คาโบนาร่าของค่อนนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ มีเงินก็ต้องทำแบบนี้เหรอ
ไหนแม่ลองชิมดิคาโบนาร่า
อืม
เป็นไง
เอาไปละ
ชิมซื่อๆพี่น้อง กินหลายบ่ได้
มันสิบ่อิ่ม
มันสิหมด <laughs> กินหลายบ่ได้มันสิหมดของลูก
ปลาสิบ่อิ่ม
<laughs> เอื้อยเพิ่นถามแม่ถามเป็นหยังแล้วว่าอิ่มอิ่มว่าซั่น พอถามแล้วสืบแล้ว หนูเพิ่งกินหอยทอดมากล่องนึงเพิ่นว่า ก็หน้านี้กินโดนัทอีก เจ๊อ๋อยหอยใหญ่ล้วนๆ
เพิ่งรู้ว่าขอนแก่นนะคะ มีร้านขายคริสปี้ครีมที่มันเป็นร้านจากของฝาก
ฟัง
คอน
ร้าน
พ่อขอทิชชู่
หืม
ทิชชู่
พูดผู้
Krispy Kreme
ขอบคุณครับ
อร่อย
เอามือก็ได้ดอก
อ้าวไหนคอนบอกเขาจะขับรถกลับเลย
เออหา ฝากจ่ายเงินด้วยนะ
ชอบไหมมาอีกไหม
มา
ชวนแม่ก็อาจชวนมา
มีเงินไหมไม่มีหรอก
ไอคอนชอบอาหารที่ไม่เผ็ดใช่ไหม
พ่อมา ติดใจ
ทำไมอ่ะ อะไร
ได้ยินเสียงกบเกียนเขียดป่ะพี่น้อง
ลูกชอบอาหารที่ไม่เผ็ดใช่ไหม
<laughs>
อะไร
ลูกกินเผ็ดไม่ได้ใช่ไหม
หืม
กินเผ็ดไม่ได้ใช่ไหม
ไม่
เดี๋ยวเจอกันกุ้งแช่น้ำปลาหันมาค่ะบ่หิวว่าซั่น
ได้ไม่
ลูกสาวกกของอีแม่ ฟาดไปแล้ว4ตัวพี่น้องป้องไป
สองตัว
โอ้แต่3ตัว
สอง
โอ้2 2บวก2เป็น เห็นนิดนึงเห็นแต่แขนแล้ว คุณอา คุณอาพักใครอยู่แล้วกินผักเป็น
ต้องกินเป็นนะ
ส่วน อ้วนน่ะ มีบักไส้ล่ะ <laughs> ใส่ได้พี่น้องต้องไปแซ่บ นี่ละจ้ามันบรรยากาศบ้านๆลูกก็ไปผัวก็นอนอาก็นั่งเล่นมือถือ อีกคนไปไหนอ่ะ โอ้อยู่ทางพุ่น ซ้ำนี่แหละชีวิตเจ๊อ๋อยหอยใหญ่ พี่น้องป้องไปเอ้ย อีกวันหนึ่งดีๆ โอ้แค่มอง สีเขียวๆก็มีความสุขละ สวยเนาะหน้าเข้า ชอบมากเลย ชอบบรรยากาศแบบนี้แหละพี่น้อง จั่งใดสิมีเงินก้อนหนึ่งก้อนใหญ่ส่ำใดค่อยสิเฮ็ดคาเฟ่นี่ได้แบบนี้ เนาะ โอ้ยงาม เอาแต่ต้นหญ้าส่ำนี้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ งามหลาย งามบ่พี่น้อง งาม พี่น้อง พี่น้อง พี่น้องเห็นปูบ่ วืบ พี่น้องเห็นบ่น่ะ ตัวน้อยๆน่ะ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  นี่อีกระปู โอ้อยากมีเงินซื้อกล่องซูมให้พี่น้องเห็นเด้เนาะ เบิ่งธรรมชาติมากเลยจ้า ค่ำแล้วพี่น้องเพิ่งจะเปิดไฟเปิดหมอก อากาศดีมากเลย บรรยากาศ รอบๆร้านแนะนำนะคะ น่านั่ง ดู อาหารหลักร้อย วิวหลักล้านเนี่ยละจ้าไม่ต้องไปไกลเพราะ สวยงามตามท้องเรื่อง นี่ของเล่นน้ำ มาหมุนเด็กน้อย ทำมาจากไม้ สวยไหมจ๊ะ โดยภาพรวม สวยเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เก็บใบมะกรูด กดกระดิ่งกิ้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 งให้เจ้าหอยใหญ่ด้วยนะคะ ถ้ามีโอกาสก็สิพาพี่น้องป้องไปมาเปิดคลิปแบบนี้บ่อยๆ เนาะ ลากันไปแล้วจบแล้วคลิปนี้ จุ๊บ เจ๊อ๋อยรักทุกคนนะคะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ